โอเค
อ่ะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับมา
โอ้โห
ร่วมสิงโตเชิดมังกร
วันนี้นี่ถือว่าเป็นวันที่หนักทั้งอกหนักทั้งใจครับเพราะว่า
ว้าว
มงกุฎของน้องญาญ่าที่สวมอยู่บนหัวนะอันนี้ก็ราคาแบบว่า
สองร้อยล้านค่ะ
สองร้อยล้านนะครับ แล้วก็ ชุดที่ผมใส่อยู่นี่เป็นชุดที่เป็นทองคำหมดเลย เป็นชุดเหมือนกับจักรพรรดินะราคาห้าสิบล้านบาท ก็ถือว่าแบบว่า ไอ้น้ำหนักเนี่ยไม่เท่าไหร่ฮะแต่ก็ไอ้กังวลใจมากกว่า กลัวจะแบบไปทำของเขาเป็นรอยหรือว่าขูดอะไรอย่างเงี้ยเออก็ถือว่าตื่นเต้นดีครับ มีโอกาสได้ใส่ชุดแบบว่าแปลกๆอย่างนี้แพงๆอย่างนี้ก็ถือว่าตื่นเต้นดี
เนี่ยตอนณเดชน์บอกว่าหนักยี่สิบกิโลเลย
หนัก ยี่สิบกิโลฮะใส่มาชั่วโมงครึ่งแล้วครับพี่ แต่ว่ายังโชคดีฮะยังยังหนุ่มยังแน่นอยู่ครับ
เฮ้ย <laughs> โอ้ยวันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่า วันนี้เหมือนได้แบบออกมาเป็นนางพญาเป็นหงส์ใช่ค่ะก็ต้องแบบมีมาดหน่อยวันนี้แล้วด้วยชุดมันหนักมากแล้วไอ้มงกุฎอันนี้มัน
เออ
ใส่แล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะคือมันมูลค่าสองร้อยล้านคือ
สวยมาก
ทำงานยังไงหนูไม่สามารถจ่ายเงินคืนเขาถ้าหนูทำ หล่นแล้วอะไรแบบนี้ค่ะแต่ก็เป็นงานที่อลังการมากเลยค่ะสนุก
ถือว่าเป็นเป็นการเปิดตัว สวัสดีปีใหม่ของตรุษจีนนะจากทางพารากอนนั่นเอง
จีนใช่ค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
งานแบบ
จริงๆตื่นเต้นเพราะด้วยด้วยด้วยชุดมากกว่าด้วย costume มากกว่ามันเลยทำให้แบบว่าดูแบบเฮ้ยกังวลหรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออกลัวแบบไปทำอะไรหลุดของเขาอย่างเงี้ยฮะกังวลตรงนี้มากกว่าเออ
วันวันนี้หนูตื่นเต้นเพราะว่าหนูมีบอดี้การ์ดชื่อว่าพี่เลค่ะ <laughs> พี่เลไปกับหนูทุกที่ค่ะเพราะว่าวันนี้หนูแพงเหลือเกิน
บริการไปด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> บอดี้การ์ดเต็มอืม
ตรุษจีนนี่มันจีนเรามีความเป็นจีน
แต่จริง ๆ แล้วก็ผมว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนก็ก็ค่อนข้างที่จะ
หนาแน่นหนาแน่นอยู่แล้ว
แน่นแฟ้งอยู่แล้วนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อเราก็ ทุกวันนี้คนเราก็แบบเอ่อบางทีก็เป็นเอ่อเซี่ยวจีนบ้างอะไรจีนบ้างแต่ว่าก็ยังไงก็ถือว่าเป็นคนไทยกันทุกคนนะฮะนะยังไงก็เอ่ออยากจะสวัสดีปีใหม่นะครับผมตรุษจีนนะครับปีใหม่จีนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากแล้วกันครับผมซินเจียอี่ซินนี้ฮวดไช้ครับผม
ใช่ค่ะใช่ถึงแม้หนูจะเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งนะคะแต่หนูก็เป็นคนที่ชอบชอบเทศกาลตรุษจีนมากค่ะมันเป็นอะไรที่สวยงามแล้วแบบ คืออาหารอร่อยชอบก็รู้สึกดีมากเลยค่ะวันนี้ได้มาได้มาเหมือนแบบเปิดตู้ว้าว <laughs> เปิดเปิดตัวแบบ วันตรุษจีนก็ขออวยพรด้วยเช่นกันค่ะขอให้ปีนี้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงขอให้เฮงเฮงเฮงค่ะ
ครับผม
ถึงไม่มีเชื้อจีนถ้ามีคนให้อั่งเปานี่ก็ไม่ปฏิเสธใช่ไหมคะยาย่า
โอ้ย
โอ้โหพี่อ่างเปา
ได้อังให้อังเปาหนูแล้วค่ะเอ้ยไม่ปฏิเสธค่ะยินดีค่ะ
อืมอ่างเปา ยังเลยครับผมว่าคนแรกที่ผมต้องได้ก็คือแม่ครับผมต้องขออ่างเปาจากแม่ก่อนเลย
นี่ ขออังเปาหน่อยค่ะเฮีย
เฮ้ยหาเองได้อยู่แล้วหาเองได้อยู่แล้ว
ถ้าพูดถึงตรุษจีนจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
สีแดงครับ สีแดงประทัด เออใช่ประทัดนึกถึงประทัด
ใช่ค่ะ หนูด้วย
เออ
นึกนึกถึงตรุษจีนเราจะนึกถึงเสียงแบบปัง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 แล้วก็แบบสิงโตเชิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออใช่ใช่แล้วก็การรวมรวมรวมตัวรวมญาติกันของของครอบครั่วจะครอบครัวจีนใหญ่หรือว่าจะเป็นครอบครัวแบบว่าครอบครัวใหญ่ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ
ใช ฝั่งจีน
ครับผม
ขอถามถึงละครบ้างเนาะไปถึงไหนแล้วคะ
โอ้รอยฝันตะวันเดือดยังไม่เปิดกล้องเลยครับ
ยังไม่เปิดกล้อง
ใช่ก็น่าจะสักประมาณมีนาปลายปลายมีนาหรือว่าต้นเมษา
fitting น่าจะ fitting มีนา
เอ่อ fitting มีนาใช่ก็ ก็ถือว่าอยากให้ทุกคนคอยติดตามดูแล้วกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงหรือว่า fitting เป็นยังไงเสื้อผ้าเป็นยังไงหรือว่า
ใช่
บทเป็นยังไงก็อยากให้ฝากทุกคนให้ติดตามด้วยแล้วกันครับ
มีเตรียมตัวไงบ้าง
เล่นเป็นอะไรยังไงเอ่ย
เล่นเป็นอะไรเหรอน่าจะเป็น เป็นริวใช่ไหมเป็นริวนะเป็นริวนะเป็นริว <laughs> ยังเลยครับยังครับยังเลยครับ
มายูมี่ล่ะคะเป็นไงบ้าง
มายูมิเหรอ
ใช่ค่ะก็ใช่ค่ะรับบทเป็นมายูมิค่ะก็อาจจะแบบไปโผล่โผล่บ้างในเรื่องแรกแต่จริงๆแล้วของเรื่องนี้ย่าจะเป็นเอ่มรอยฝันตะวันเดือดใช่ซึ่งเป็นเรื่องที่สอง
จ้า
เป็นเรื่องเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่แบบรอเรามาเจ็ดปีอะไรอย่างนี้
โอ้ยเป็นแบบหนังเออเป็นอะไรนะคะ
ใช่ใช่
storyline จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับความรัก
อืม
แล้วก็แบบ ความรักที่แบบใหญ่โตมากซึ่งเราแบบสามารถทำทุกอย่างเพื่อความรักอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่
เขาบอกว่าตัดผมต้อนรับ ละครทรงใหม่แล้ว
เนี่ยเหรอย่า
นู่น
แล้ว
พี่ณเดชน์ค่ะ
อ๋อผมเหรอฮะ
ใช่
ใช่ครับใช่ ก็ก็จริงๆก็ก็ไม่ได้เพื่อละครโดยตรงก็คือเรายังไม่รู้ว่าละครจะอยากได้ทรงไหนแน่ชัดแต่ว่าเราก็ตัดไปเปลี่ยนลุคตัวเองอะไรอย่างเงี้ยบ้างแล้วก็เออถามพี่จ๋าว่าพี่จ๋าชอบไหมพี่จ๋าก็คงคงชอบอยู่อะไรเงี้ยมั้งนะ
ชอบไหมคะญาญ่าชอบไหม
ชอบมัน
<laughs> เปรี้ยว
ชอบชอบคือวันก่อนไปงานอะไรนะคะเปิดตัวมายาตะวันถามพี่จ๋าว่าย่าขอถ่ายผมด้วยได้ไหมคะชอบมันเท่ดี
จะได้เห็นกันประมาณเมื่อไหร่ยังไงคะกับกับเออละครเรื่องนี้
โอ้น่าจะสักปีหน้าเลยครับปีหน้าเลยน่าจะปีหน้าเลยใช่ใช่
พี่หน้า
เราสองคนจะมีโครงการทำทำบุญอะไรกันไหมคะช่วงนี้
อืมยังไม่แน่ใจเลยครับก็เดี๋ยวผมของผมน่าจะรอสักช่วงประมาณเป็นเป็นกฐินไปแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นกฐินที่ไหนใช่ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวชวนชวนกันไปหลายคนนะครับใช่
ณเดชน์ญาญ่าตอนนี้กระแสคู่จิ้นมีคนวงในเขามองมาว่า จริง ๆ แล้วเราแอบซุ่มคบกันจริง
โอ้ไม่ไม่ถ้าคบกันก็คบกันเลยครับไม่ซุ่มหรอกครับพี่
ใช่ค่ะ
ครับผม
คือมัน มันก็เป็นคำเมาเหมือนเดิมอะค่ะก็มันก็ถือว่าเป็นกระแสจากละครที่กำลังจะเปิดมากกว่าค่ะจริงๆก็ไม่มีอะไร
อืมครับผม
ๆคิดว่าเป็นแค่กระแส
มันก็เป็นอย่างนี้มาสามปีแล้วมั้งผมจำได้นะพี่
<laughs>
ก็อยู่ๆกันเงี้ยเออ
สิบปีดีไหมคะ
ก็เออถ้าดีครับถ้ายังมีงานอยู่นะตอนนั้นนะ
เออ
นะฮะ
งั้นด้วย
เบื่อไหมคนเมาส์บ่อยๆอย่างนี้
ไม่เบื่อว่าธรรมดานะเออธรรมดา
อ่าไม่เบื่อใช่ค่ะด้วยด้วยการที่ทำงานด้วยกันบ่อยก็เลยคนอาจจะแบบติดตา
อืม
จะมีโอกาสได้แบบ รักกันจริงๆหรือเปล่า
เอ่ออันนี้ไม่รู้ตอนนี้ก็
ไปดูในละครนะคะ
เพื่อนเพื่อนกันนะจริงๆไม่คิดอะไรครับผม
คู่รักในละคร
จิ้นกันไปก่อนเนาะ
ใช่ครับผมครับ
<laughs>
ถามณเดชน์หน่อยค่ะว่าเดี๋ยวจะมีคู่กรรมออกแล้ว บอกว่าต้องรับบทเป็นคนญี่ปุ่นด้วยบอกว่าเราได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับคนญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะ
เอ่อ จริงๆแล้วถามว่า เอ่อเวลาเวลาจริงๆที่เราไปทำความรู้จักกับคนญี่ปุ่นจริงๆอ่ะถือว่าน้อยมากเพราะว่าด้วยงานด้วยหลายๆอย่างด้วยทำให้แบบว่าเอ่อการที่เราจะสัมผัสถึงวัฒนธรรมหรือว่าลักษณะพฤติ
สวัสดีค่ะสิ้น
สวัสดีครับ